เปิดสิ่งดีๆให้แก่ผู้คนทั้งหลายนะมามีมาเขาบ่อยากเว้าหลายนะว่าเราให้ร้อยแปดงวดครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยเด้พี่น้อง
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมือนี้แอดพายซีมาตามแนวทางของอาจารย์โอนะครับผมเลขขันน้ำมนต์และก็แนวทางเลขสูตรนะครับร้อยแปดงวดนะครับจริงไหมไปลุ้นไปรับชมด้วยกันเลยนะครับผมไปกันได้เลยครับ
ก็เลยได้มา ก็เลยมา หาเบิกทรัพย์โดยบังเอิญแล้วก็บ่ฮู้ครับว่าองค์ปู่เพิ่นมาครับ
เออองค์ปู่มาหมู่บ้านนี่ค่ะ
ปกตินี่อาจารย์ก็บ่ค่อยได้ออก มาทางอุดรโดนเลยเด้ครับที่บ่ได้ลงช่องเพราะว่าบ่ได้มาบ่ได้มีเหตุต้องมาครับ
ครับ
มื้อนี้มีเหตุต้องมา
อืม
พ่อมาแล้วก็เลย มากราบปู่ปู่เลยว่าเฮ็ดน้ำมนต์ให้แน่ว่าซั่น
ปู่ว่าเฮ็ดน้ำมนต์
แม่นเฮ็ดน้ำมนต์ให้แน่ว่าซั่น
อืม
เฮ็ดน้ำมนต์เอาอีหยังล่ะก็เลยว่าจังซี่ปู่สิเอาโชคให้ว่าซั่น
โอ้อาจารย์มาประเดิมเลยเด้นี่ว่าคันมีไผมาเอาเลขอยู่
อืมครับผม
อันบ่ทันได้บวงแม่นบ่ครับ
แต่ปู่มานี่ บ่แล้วคันเฮ็ดหยังอยู่มันก็มาแหม
เอาคือสิปู่คือสิให้โชคก่อนบัดนี้
เอาบ่แน่เนาะ
ให้ก้อนบวงสรวงก็ได้ครับผมแม่นครับผม
นะครับ ให้ก้อนบวงแม่นบ่ครับ
แม่น
ปู่แล้วก็ว่าจังซั่นล่ะ
บ่ทันมีเงินบวงสรวงอยู่แล้วเพิ่นสิเอาอันดาราใหญ่มาพุ่นเนาะมันจะ
นะครับ ปู่แล้วปู่แล้วสิให้
ครับผม
มือนี่นี่สิเอาเทียนนี่นะครับนี่เทียนเพิ่นก็ฟันขึ้นมาเองครับนี่
เฮียนอิหยัง
อ๋อครับผม
เป็นเทียนเทียนมงคลครับ
มันเป็นเทียน ครับผม
เฮียนนาเกี่ยว
เป็นเทียนหน้าเกี่ยวขึ้นมาเด้
ครับ
สิเอานี่ล่ะครับเฮ็ดน้ำมนต์
ครับผม
ค่ะ
นะครับ ผู้ใดอยากได้สามตัวนะครับ
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่ครับสามตัวครับผม
กด กดให้แน่เด้อพี่น้อง กดติดตามนะครับ
ค่ะ
นะครับกดติดตามช่องอาจารย์โอน้ำเนเด้อครับ
ค่ะ
พอดีอาจารย์โอ นะครับ มามือนี้ก็เลย มาโอกาสเบ้าไว้ว่าเบ้าซื่อๆได้เบ้ามานำทางกันละโอ้ยสิไปเอาโชคอยู่อุดรก่อน
อื
มาฝาก เอฟ ซี ว่าซั่นเบ้าจังสิล่ะ
ม
ครับ
มื้อวานนี่ไปพึ่งไปหนองคายพึ่งมาเลยครับมื้อวานไปหนองคาย
อืม ค่ะ
ครับ
ไปหาปูอยู่ แม่น้ำโขงพ่อเขามา
อืม
เดี๋ยวเบาๆโดนพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็สิรำคาญเนาะ
ครับ
ค่ะ
ไปห้องไป
เอาเอาเอาเลยครับไป
เอาเลยบ่
ไปไปเอาเลยครับไป เอา
เดี๋ยวสวดมนต์จักหน่อยกันนะพี่น้องนะ นะโมตัสสะแก้วอุอะเป็นที่เพิงพันเตไหมคุณเจ้าคุณเจ้าหน่อยสามขอให้เวลาให้ก็ให้เสียนิลีกอย่าได้มาอยู่ข้างชิงผู้ขานี่ว่าจังไดเนี่ยถอนปูเอ้ย จักคูแล้วจ้าเหี้ยมทั้งสองคูนี่แล้วเป็นประตูประทีปไตบูชาแก้วยอดพุทธคุณแน่ทอนจักคูเพิ่นจังต่อสักขีปัญญาดีจังให้แตกแยกไปให้มันก่อนสมองกลจังเต็งให้ในใจเจ้าอยู่หุ่งเฮืองแน่ทอนสมณสูตรสมณโคดมสัมปันโนโอกาสะอามามะพันเตสาธุเด้อคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์องค์ปูนาคราช อ่าปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมานาวัง อ่าแห่งนี้แล้วก็เล่าเทพไทยเทวาทั้งหลายเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นาคคุด อินท่ายมมานาถเล่าเทพเทวาณพื้นธรณีมือนี้ลูกหลานที่ขอเปิดทรัพย์เมืองบาดาลไปสร้างบุญสร้างบารมีให้ เอฟ ซี ผู้ขาอ่าเป็นมีผู้มีชื่อเสียงดังก้องในแดนสามโลกธาตุเปิดเงินแสนเงินล้านเขางานเขาบ้านเขาเมี่ยงนับตั้งแต่มือนี้วันนี้เป็นต้นไปอ่า บ่ได้ต่ำก็คนบ่ได้จนก็ใครณมามีมาเงินทองหลั่งไหลมานะหาข้าพเจ้านาชาลิติเปิดเป็นสรณะเป็นเลขเป็นอักขระเวกยันสังยยันตังณยันตังวิกึงคะเลณเปิดโมเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดให้ รู้เปิดให้เห็นเปิดให้ชัดเจนเปิดให้รู้แจ้งณบัดนี้ด้วยเถิน
สาธุ
นาคะนาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาภูเชมิโอมนาคราชนาคะนาคาวิสุทธิเทวาปูเชมิบูเชมิ อืม มาโคเสเตโรมหาจตราราชราหราชเต รานะนาราเชตาสนิตังธมิตาสทันตาวิคิตกิตาปริตังพรันตุสาธุสาธุสาธุสเกกาเมจรูเปคิริสีคารตเตจันทริเขวิมาเนทิเประเทจคาเม ตารุวนาคาหาเนเคหาวัดภูมิหิเขเตภมาณบังเกิดเปิดโชคเปิดราบเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดเจ้าแหวนเงินทองนะมามีมาชีแบงมามหาราชินีมามะมามะยะขะยะยันตังขันตังวิกึงคะเลนะขะยะยันตังสันตังวิกึงคะเลนะบังเกิดเปิดทรัพย์นะบังเกิดเปิดโชคนะบังเกิดเปิดลาภเปิด บุญเปิดบารมีเปิดดวงชะตาราศีเปิดสิ่งดีๆให้แก่ผู้คนทั้งหลายนะมามีมาชิแบงมาหาราชคาราชาราชดาคาราชดาชินีราคารโยโดเตเตสุหวาราชเตตุมเหอนุรักขันตุอโรนะขเยนะสุเขนะจะจรมาสุเตบรมาจตารหาเอโบบาดาราสุติโรบาราชเตโรมาจราหาราชายันตังเอสัครายายันตังรัตเรบโรเบจตรหาราชตาราจาราหาราตาเรบโรเสเตสัตตะสัตตังอหาเชโตโรมาชเตโรมาสเตบรมายารามาดารามาชตาเออุอะมานามามาอะนามาอะดารายโดเตรุมังกรชเต เปิดผู้เปิดท่าเปิดยะเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ลูกขออีกตัวหนึ่งนะปู่เด้อสตารมายามาประมิจเตโรมาสตารหาจตารตรมิโยวรตระยตระหาตระตระยตระยตระหามาดาการา สันดารตริโรตริหุนุมันจันดาหาสรมจิตโตบรจิเตวรตจิเตจิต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 ตังอหังพุทโธนะโมพุทธายะจิตตจิตตังอหังพุทโธนะโมพุทธายะนะมะนะมะนะมะนะอากะอุนะมะหินะหิตังปิยังมะมะนานะคันธปริตังภูธมังครังสติ อุมนาคาราโยนะมุสติวุรุตนะมะหุรุหาริยนะนะมะจโตสิเตโรหาระตระมะจตระหาบันดารยตตระยตระยโต เอมโบริตริหาราจารุสิติรูปานะจิตุปริจิตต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 ังนะยันตัง นะยะสันตังสันตังวิจิงหริยตตระสรังสันตังวิจิงหริยตสันตังสันตังวิจิงหริ นยะสันตังสันตังสันตังวิจิงหริยตตระหาอุปจตระตระวิจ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 ตระปจัตโตเปการากตา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตขออนุญาต
ให้อาจารย์เบิ่งให้แล้วครับบัดนี้ ให้อาจารย์แปลให้เป็นตัวใดครับผม
สาม
สายามาราตระชูจีตุโรสีติจนนามรหาจันตันตารูปาสเตโรมาดาปราตรมาตาปราสามเจ็ดสามก็ได้เจ็ดก็ได้ตัวนี้ สามก็ได้เจ็ดก็ได้ตัวนี้คือหนึ่ง
หนึ่งสามเจ็ดเหรอครับอาจารย์
ใช่
โอ้
สามกับเจ็ดอยู่นำกัน
สามกับเจ็ดอยู่น้ำกัน
อืมครับผม
สามก็ได้เจ็ดก็ได้
ครับ
อาจารย์เขียนให้แม่ค่ะ
หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
อาจารย์เขียนให้
สามก็ได้เจ็ดก็ได้
หนึ่งสามเจ็ดบอก เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
สามก็ได้
อาจารย์
ยกมาเบิ่ง
เจ็ดก็ได้
ก็ได้
เลยจ้ะ
อาจารย์เขียนเจ็ดหนึ่งให้นำนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี สิเห็นแต่สามหนึ่ง
อืม
เจ็ดหนึ่ง
สามตัวได้อาจารย์เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
เขียนข้างล่างก็ได้ครับอาจารย์ครับ
ข้างล่างก็ได้ข้างล่างเลยจ้ะ
อาจารย์เขียน ติดต่อนะครับผม
เอาไม่ยังเหรอ กุมารน้อย
อืมตัวใหญ่เลยเออเอา
ง่ายไปให้เบอร์โทร
อืม
ทางยามคนโทรอยู่ไหม
โอ้ลดแล้ว
แล้วโทรมาหลายเลยพี่น้องซ้ายสิไหม
เอายกป้ายให้อาจารย์แบบนี้
แปลงออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยพี่น้องตัวใดเนาะ
ค่ะ
ตัวไหนครับอาจารย์ยกหน่อยครับผม
ปูเพิ่นว่า สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง โอ้
นี่คือเลขเฮ็ดเอ่อ
ปู่เพิ่นบอกมาเฮ็ดเด้ครับบ่แม่นว่าอาจารย์อยากเฮ็ด
เทียนเนาะ
โอ้ครับ
เด้
มาหอดเพิ่นบอกเลยเนาะ
เพิ่นบอกมาเฮ็ดเด้
เฮ็ดเอาโชคอยู่นี่เลยแม่นบ่คะ
เพิ่นเพิ่นให้มาเอาโชคเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่นว่าจังไดปูเพิ่นมา
แม่น
แล้วเพิ่นว่ายังไง
ปู่เพิ่นมาเพิ่นบอกว่าเอ้า องค์แล้วแล้วคือบ่ทันได้บวงพะนะ
อืม
คือบ่เฮ็ดน้ำมนต์แหน่พะนะ
อื
ครับ
อ๋อครับผม
มเพิ่นทวงเลย
โอ้
เพิ่นท่วงเลยก็เลยมาก็เลยมาบอกเบิกทรัพย์ว่าเบิกทรัพย์อันปู่แล้วบอกว่าเฮ็ดน้ำมนต์ว่าซั่น
ครับ
อืม
ร้อยวันพันปีก็บ่ได้มาหา
ช่วงลูก
โอ้นานแล้วนี่เนาะ
ปู่เลยครับ
เออจังหวะมาเด้ล่ะมาที่ไหนถือเด้ล่ะ
มีผู้ใดเห็นอาจารย์ในช่องจำได้นะครับตั้งแต่สองสามปีที่แล้วพุ่นเด้พี่น้อง
สามปีครับผมช่องผม
แม่น
นะครับ
บ่ได้ลงอาจารย์
สามปีแล้วนะถามว่า
ครับ
กล้าได้ครับว่าบ่ได้ตัวได้พี่น้อง
อืม
ครับ
ครับ
แต่ว่าผู้ใดเห็นอาจารย์นี่รวยตลอดเด้อ
ครับผมส
นะครับปี
สาธุ
าธุ
นี้ขอให้รวย
สถิติคืออาจารย์โออะไรนะ
อาจารย์โอห้าสิบล้านครับ
ห้าสิบล้าน
อืม
เออตะกี้แตกสามตัวเนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์โอห้าสิบล้านนะครับผม
แตกสามตัวกับหกตัวครับ
อ่า
อืม
แตกหกตัวนะ
ครับ
แตกหกตัวก็เคยตัวแตกพี่น้อง
เออ
อืม
ตอนนั้นอาจบอกว่า โอปอบอกว่าไปดูหน้าพระให้หน่อยหน้าพระนั่นสามตัวขึ้นมาแดงมันเป็นข้างหน้าครับแล้วอาจารย์บอกสามตัวข้างหลังอีก สามตัว หน้าและหลังแตกเป็นหกตัวพี่น้องเอ้ย
ครับ
อืมครับผม
บ่อยากดังแล้วบัดนี้
อืม
เฮ็ดจังไดบัดนี้
เอาสมมติเอฟ
สิดังอีกได้บัดนี้
ซีติดต่อทางไหนอาจารย์มองไม่เห็นนะ
อันศูนย์แปดศูนย์หนึ่งห้าสองห้าสามสองสี่เด้อพี่น้อง
อืมทักหาอาจารย์ได้
อย่าโทรมาหลายเด้อพี่น้องสายสีใหม่ชาร์จแบตบ่ทัน
โอ้
<laughs> ตอนนี้กำลังสร้างอะไรครับอยู่สำนักเราสำนักเรา
ตอนนี้ก็คือสีสั่ง อ่าล้านถ้ำองค์ปู่พญานาคเพิ่งสร้าง อ่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเสร็จไปแล้วนะครับสูงสี่เมตร
ครับ
นะครับแล้วก็สร้างหลวงปู่ทวดเสร็จแล้ว
ครับ
นะครับหลวงปู่ทวดสองเมตรเสร็จแล้ว
ครับ
นะครับบัดนี้ก็สิสร้างองค์ปู่คณะนาคราชปู่นาคเราสีมาทั้งหมดเจ็ดสีเพิ่นว่าเด้
อืม
นะครับเดี๋ยว ท่านผู้ใดไปขอนแก่นก็ไปติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมี พอสังเวียน
ฮะ
พอสังเวียน
อืมผู้ใดค่ะพ่อสังเวียน
อืมเอาลงไหนครับ
พอสังเวียนนี่เราเป็น
นี่
พ่อของอาจารย์เองนี่แหละครับ
อ่าอ่าเป็นยังไงครับ
พ่อสังเวียน
เราเป็น เราเป็นสูตรคำนวณได้พี่น้อง
อืม
เราดัง เราเข่าสามงวด
อืม
อืม
ต่อกันได้เดล่าสุดนี่
ครับ
ก่อนหน้านั้นร้อยแปดงวดแม่นบ่
ก่อนหน้านั้นเราถือเราก็บ่อยากเว้าหลายนะว่าเราให้ร้อยแปดงวดครับ
อืม
เขานี่มาร้อยร้อยแปดงวดแล้วพี่น้อง
อืมครับ
เป็นพ่ออาจารย์
แม่นเราสิให้สูตรอาจารย์อยู่อาจารย์บ่เอา
เออ
อืมคือบ่เอามาเฮ็ดปล่อยนะเนาะ
เดี๋ยวเราบอกว่าให้ไปเรียนอยู่เรายอมยกแล้วเรายอมยกแล้ว
เราบอกให้ไปเรียนอยู่ครับแต่ว่าคนที่จะเรียนได้นี่ต้องเกิดวันอังวันวันศุกร์พันน่ะแล้วว่า
วันศุกร์โอ้ต้อง
อืม
แม่น
ต้องเป็นมีวันอีก
แม่น จังสีแม่นแต่ว่าเราหาให้นี่ห่วย บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยเด้พี่น้อง
อื
อืม
ม
งวดนี้เราก็ให้มาแล้ว
ฮะ
ไหนล่ะ
ตัวไหนอาจารย์มีปะ
มีเด็กไป
มีอยู่
เดี๋ยว
เอา
มันจะจดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะจดจดจดเลยจะจำได้อยู่ใช่ไหมอาจารย์
จำได้
วันนี้มีทั้งขันน้ำมนต์ปูแล้วก็เลขพ่อสังเวียน
แมน
ร้อยแปดงวดนี้มันจริงไหมอาจารย์
จริงครับ
ของแท้เลยใช่ไหมเนี่ย
ของแท้
โอ้
อันจักงวดก็ค่ะสูตรนี่
สูตรนี้เข้ามาแล้วร้อยแปดงวดครับ
อ่าแต่เป็น
อันนี้บ่ได้นับนะพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าที่เขาติดต่อกันในสามงวดซ้อนเนี่ยเข้ามาแล้วครับ
ครับ
เป็น
เข้าสองตัวหรือสามตัวอาจารย์
ของของพ่อนี่ทั้งสองตัวทั้งสามตัวเป็นสูตรคำนวณที่แบบว่ามันจะเป็นรอบมันเข่ามาเวลาเข่าไงคือบ่ต้องกลับไหม
ครับ โอ
อ๋อครับผม
้
เลขสูตรของเราไม่ต้องกลับ
ครับ
ของพ่อสังเวียนบ่ต้องกลับ แต่ว่ามือนี้
อืม
มีสอง
ตัดหลอกให้นี่
นะครับ
มีสองอย่างเนาะให้
เขียนมาให้
มีสองอย่าง
เลือกเอา
เด้อพอสังเวียนเนาะ
ว่ามันจะตรงกับขันน้ำมนต์เราไหมเนาะอาจารย์เนาะ
แมน
ตรงไหมอาจารย์
อ่า มีอยู่ตรงตัวหนึ่ง
อืม
นี้พ่อสังเวียน
ที่ว่าแก ไอ สมัยก่อนได้ได้สูตรมาก็เลยเก่งมาตลอดอย่างนี้เหรอครับ
ใช่
เคยไปท่ายอยู่ได้ล่ะแค่นั้น
สูตรของเราคือเราไปเป็นทหาร
อืม
แล้วพระธุดงค์นี่ให้เพิ่นมา
ครับ
พระธุดงค์เป็นคนให้สูตร ตอนเราเป็นทหารได้เด้
ครับ
เราบอกว่าเอาไปเด้อเราก็เท่าแรกเราบ่อยากได้ วันนี้เราเราก็เริ่มแบบ มาอยู่บ้านเนาะ
ครับ
ก็เลยแบบมามาลองเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเล่นมันแล้วเข่าไหม
อืม
เข่าตลอดเข่าตลอดเลย
สายทหารในตัวนี้
แม่น ไอ้ งวดเมื่อกี้มันออกอีหยังเหรอ ศูนย์หกหรือหกศูนย์วะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกครับ
ศูนย์หกล่าง
ศูนย์หก
ศูนย์หกล่างบ่
อืม
นี่เราให้ตัวนี้
มาให้ศูนย์หก
แต่ละให้บน
แล้วเราให้ปวด
อืม
อันนี้เราให้
งวดนี้เหรอครับอาจารย์
งวดนี้แหละ
บ้า
ยังไม่ได้บอกใครได้นี่
เอ้า รอครับ
งวดนี้ได้แล้ว
เออเรา เล่าเขียนเราเล่ามาว่างไว้ให้อาจารย์
อื
อืม
ม
มันมีบินยุ่นบ่ มีบินไทยไว้อยู่บ่ เออเดี๋ยวเสียให้เบิ้งสีเบิ้งอยู่นี่เนี่ยจำได้แล้ว
ครับ
อ่า
ไหนดูนะอาจารย์
อันนี้ของพ่อ
โอ้
พ่อ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างได้ครับ
สังเวียน ตรงไหนเนาะอาจารย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง
เราเสีย
สามตัวสามตัวคือเป็นล่างครับ
เป็นบน
สามตัวล่างสองตัวบน
เขียนผิด
เขียนผิดบ่
เขียนผิดบ่ครับ
เอ้า อาจารย์เขียนผิดแล้ว
แสดงว่า
บนที่นั่น
งวดเมื่อกี้มันออกบนหรือล่าง
ศูนย์หกนะออก
ศูนย์หก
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 ล่าง
ศูนย์หกล่าง
ล่าง
เตี้ย
บนออกสามแปดแปด
สงสัยสิจำบ่ได้แล้วนะ
แสดงว่า แสดงว่าคนสิจำบ่ได้ เอามาใส่นี่ก็ได้บนในอย่างพี่น้อง
อืม
เนี่ย
ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้นะ
มันมันตัวเก่าเหรออาจารย์
แม่นมันเป็นตัวเก่า
โอ
ที่ว่าเป็นศูนย์เก่าซะบ่คะ
้
เราว่าเดนี่
อืม
อืม
เราว่าเราวิ่ง เราว่าเราวิ่งตัวนี้
ครับ
วิ่งหก
ค่ะสายวิ่งเนาะค่ะ
วิ่งหก
แม่น
มันจะมาตัวเก่า
บ่หนีแล้วอ่ะ
พอสังเวียน
ครับ
แม่น เราว่ามันบ่หนีตัวเก่าดอก
อืมอันนี้ขันน้ำมนต์
อันนี้ขันน้ำมนต์ครับ
เอาคนคนละอย่างนะครับ
โอ้ก็ตรงกันอยู่เด้เนาะ
อันนี้คือขันน้ำมนต์
ตรงกันสามตัวอยู่เด้เนาะ
เอาของพ่อสังเวียน
ตรงกันเจ็ดหนึ่ง
อืมเจ็ดหนึ่ง
พอสังเวียนเก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
อืม ขันน้ำมนต์ได้เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง
ร้อยแปดงวดเนาะ
อืม
โอ้ไม่ธรรมดาเลยร้อยแปดงวดเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
อืมอาจารย์ทำไมไม่เรียนสูตรกับ พ่อสังเวียนด้วยครับ
เดี๋ยวแกจะให้สูตรอยู่
อืม
จะจะให้อยู่ครับ
อืม
โอ้
แต่ว่าแก
เป็นพ่อของอาจารย์โอเนาะ
อืม
ครับเป็นพ่อเป็นพ่อแท้ๆเลยใช่ไหม
จะจะให้อยู่ครับ
พ่อแท้
ครับ
ขอให้ดีแหละครับ
พ่ออีหลี โอ้ แต่ว่าตรงกันคือเจ็ดหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เนี่ยตรงกันเจ็ดหนึ่ง
ตรงกัน
อันนี้ของพ่อสังเวียนอันนี้เป็นเลขที่ เลขลับเหรอครับเลขล็อกหรือว่าเลขคำนวณ
เป็นเลขคำนวณสูตรครับ
อืม
อันนี้สูตร
ของพ่อของอาจารย์โอ
บ่ได้ปล่อยหลายเด้อครับอันนี้ก็คือบ่บอกกันฟังซื่อๆแล้วพี่น้อง
ของเพิ่นจ้ะ
นะครับ อันนี้คือของพ่อสังเวียน
ครับ
นะครับ งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นกับเขาเพิ่น เพิ่นแจกเงินอาจารย์อยู่
โอ้
เขาจนได้แจกเงิน
แม่น
แจกเงินอาจารย์อยู่ติ
โอ้
แม่นได้ได้ได้อยู่ไปซื้อเนื้อย่างอยู่พี่น้อง
พ่อก็ได้ โอ้
เออ
<laughs> เอานี่เพิ่นว่า
เดี๋ยวติดตามฮอด
ครับ
เอามีเอฟซีนำมาอีกแล้วบ่นั่น
ขอนแก่นพุ่นล่ะ
อืม
เออสงสัย
สงสัยสิมี
อืมครับผม
เอฟซี นำมาอีก
เอฟ ซี มาแล้วครับทีนี้ เอาแคปไว้นะฮะแคปไว้
จับไว้
แค่ไป
เลย
เด้อค่ะ
เด้อผู้ใดท่านเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บไว้นะครับผม
ครับผม
ท่านกับท่านนะครับ
อาจารย์จับจับนิ่งๆเด้อบาดนี้
เป็นแนวทาง
บ่ท่านกับบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้พ่อสังเวียนพ่อของอาจารย์โอเนาะ
อันนี้พ่อสังเวียนครับ ครับอันนี้เป็นสูตรของคำนวณครับ
ค่ะอืม
สูตรคำนวณ
บ่เคยหลุดพ่อค่ะเนี่ยเป็นตารางบ่
บ่เคย
ครับผมสำหรับแนวทางนะครับได้เป็นสองชุดนะครับคือของอาจารย์โอห้าสิบล้านแล้วก็พ่อ
ล่าง
พ่ออาจารย์โอนะครับผมหรือว่าคุณพ่อสังเวียนนะครับได้มาฝากนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบนะครับพิจารณาดูได้เป็นเพียงแค่แนวทาง นะครับผมชอบจัดขัดผ่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ